สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูทรายนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ป .4 โรงเรียนอนุบาลเคหะบางพลี 10 ปี สปช.นะคะ ในวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับตาราง2ทางนะคะ แต่เป็นชั่วโมงที่2ของตาราง2ทาง เพราะว่าการให้ข้อมูลในตาราง2ทางมานั้นให้ข้อมูลมาไม่ครบค่ะ เราจะมาดูวิธีการคิดนะคะ เราจะใช้วิธีการคิดของเทอม1ที่เกี่ยวกับการบวกการลบมาใช้ในการหาข้อมูลในตารางนะคะ สำหรับ ตาราง2ทางอันนี้คือจำนวนนักเรียนโรงเรียนเก่งวิทย์ที่เข้าใช้ห้องสมุดตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะคะ ก็จะมี2ทางคือแนวตั้งจะเป็นชายหญิงแล้วก็รวมใช่ไหมลูก ถ้าแนวนอนจะเป็นเกี่ยวกับวันจันทร์เท่าไหร่ วันจันทร์หญิงเท่าไหร่ชายเท่าไหร่รวมเท่าไหร่ใช่ไหมคะ การคำว่ารวมคือเกิดจากชายกับหญิงบวกกันก็จะได้ผลรวมใช่ไหมคะ อ่ะเด็กๆลองมาดูลูกอ้าว ช่องว่างช่องนี้คือช่องที่เราจะต้องหาคำตอบก่อนที่เราจะไปตอบคำถามด้านล่างนะคะ ช่องนี้คือช่องที่เราต้องหาคำตอบ เอ๊ะวันพุธนักเรียนหญิงจะมีกี่คน เด็กๆคงสงสัย อ๋อ ผลรวมรู้แล้ว นักเรียนชายรู้แล้วลูก ถ้าเราจะหานักเรียนหญิง วิธีการคิดก็คือนำ 75 ตั้งลบกับ 45 เลยค่ะ ใช่ไหมลูก ก็คือ นำผลรวมตั้งแล้วลบกับชายก็จะเหลือหญิงใช่ไหมคะ ก็จะได้เป็น 0 เป็น 3 ก็เติมได้เลยว่า 30 ค่ะ จากคำถามที่ถามข้างล่างคือในวันพุธมีนักเรียนหญิงเข้าใช้ห้องสมุดกี่คน เด็กๆก็ตอบเลยว่า 30 คน นี่แค่นี้เอง ซึ่งสิ่งสำคัญของวันนี้คือครูทรายจะพาหนูหาคำตอบในช่องตารางที่มันว่างอยู่นะคะ ว่าวิธีการหาอย่างไร เช่น ตารางนี้คือมีแนวนอนใช่ไหมลูก ความสัมพันธ์ของมันคือมีรวม มีชาย มีหญิง ถ้าชายหญิงอย่างใดอย่างหนึ่งหายไป เด็กๆก็ใช้ผลรวมเนี่ยในการลบออกได้เลยนะคะ อ่ะ ลองดูข้อต่อไปนะคะ ข้อต่อไปค่ะ จำนวนผู้เข้าชมพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำแห่งหนึ่ง ตั้งแต่วันอังคารจนถึงวันอาทิตย์ นี่เลยอังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ มีรวมด้วย แล้วก็มีทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ เขาสามารถถามข้อมูลเด็กๆได้เยอะมาก แต่ก่อนอื่นเลยที่จะไปตอบคำถามหลายๆข้อด้านล่างเนี่ย เด็กๆจะต้องหาข้อมูลในตารางตัวเลขให้ครบก่อน ซึ่ง ช่องของผู้ใหญ่ วันเสาร์ตัวเลขหายไปใช่ไหมคะ เด็กๆลองมองสิลูก ถ้าเรามองในตารางแนวนอนเนี่ย เอ๊ะ เราจะหายังไงนะคำตอบที่ได้ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ รวมรู้แล้ว วิธีการคิดมันจะสามารถคิดได้2แบบ วิธีการง่ายๆลูก ถ้าเด็กๆดูวันเสาร์ในแนวตั้ง นะเด็กจำนวน502คนผู้ใหญ่ไม่รู้แต่รวมแล้วได้734คนเด็กๆสามารถนำ734ตั้งลบกับ502ก็จะได้จำนวนผู้ใหญ่ใช่ไหมคะหรืออีกแบบนึงถ้าเด็กๆบอกว่าครูคะมันมีอีกวิธีนึงไม่ใช่หรอคะก็คือหนูเนี่ยจะนำตัวนี้ตั้ง นำจันทร์นำอังคารพุธพฤหัสศุกร์และวันอาทิตย์บวกกันค่ะครูแล้วเอา 1,510 ตั้งแล้วลบกับผลบวกที่ได้ก็จะได้คำตอบนี้เหมือนกัน แต่วิธีการที่ง่ายอะลูกนี่เลยนี่ครูบอก เนาะ ดูความสัมพันธ์คือ เด็กกับผู้ใหญ่รวมกันได้734รู้เด็กแล้วก็หาผู้ใหญ่ได้แล้วนะคะก็เป็นการตั้งเลย734ลบ502นะคะ2 3 2ได้แล้ว232คนนะคะเสร็จแล้วไม่พอลูกจากคำถามถามว่าอะไรลองไปดู ถ้าเก็บค่าเข้าชมเด็กคนละ30บาท ผู้ใหญ่คนละ60บาท วันเสาร์จะเก็บค่าเข้าชมได้ทั้งหมดกี่บาทเด็กๆคะตอนนี้เขาโฟกัสมาที่วันเสาร์ค่ะลูก นี่นะวันเสาร์นะเสร็จแล้วเด็กๆดูก่อน ถ้าเป็นเด็กคนละ30บาทเด็กมีกี่คนคะ502คน หนูจะต้องคิดเด็กก่อนเด็ก502คนคนละ30ก็คูณ30เข้าไป ใช่ไหมคะ เด็กๆคะการคูณลงท้ายด้วย0เอา0ไปรอใช่ไหมลูก อ่ะช่วยกัน3 2 6 3คูณ0ได้0 3 5 15บาท ต่อไปผู้ใหญ่ลูกผู้ใหญ่ เราหาคำตอบได้เมื่อกี้ค่ะเท่าไหร่คะ232คูณกับราคากี่บาทลูก60บาทนะ ใส่ศูนย์รอไว้1ตัวใช่ไหมคะเริ่มเลย6 2 12ใส่2ทด1 6 3 18ทด1เป็น19ใส่9ทด1ต่อไป6คูณ2เป็น12ทด1เป็น13ใช่ไหมคะ ได้คำตอบแล้วเสร็จแล้วตอนนี้เรารู้ของเด็กและของผู้ใหญ่แล้วแล้วเขาถามว่าวันเสาร์เก็บค่าเข้าชมได้ทั้งหมดกี่บาทเด็กๆก็นำมาบวกกันเลยนะคะวิธีการคิดนะคะครูทรายคิดให้ดูนะ0 8 9 8 2นี่เลยค่ะ คำตอบก็คือวันเสาร์เก็บค่าเข้าชมได้ 28,980 บาทค่ะนะคะ ตามโจทย์สั่งเลย วิธีการคิดก็เป็นประมาณนี้นะลูกนะ ก็คือก่อนอื่นเลยก่อนตอบคำถามด้านล่าง เติมคำตอบลงไปก่อน วิธีการคิดครูทรายแนะแนวทางให้แล้วนะคะ อีกสักข้อนึงค่ะ เด็กๆสังเกตดูนะลูก ตารางสองทางของข้อสุดท้ายนี้ ตัวอย่างสุดท้ายคือจำนวนสมาชิกในชุมนุมต่างๆของโรงเรียนแห่งหนึ่ง มีดนตรี ศิลปะ อังกฤษและปิงปองนะคะ มีชาย มีหญิง แล้วก็รวมค่ะเด็กๆ สังเกตดูนะ วิธีการที่เด็กจะดู เด็กๆดูนะคะ ดนตรี รวมรู้ หญิง รู้ ชายไม่รู้ เด็กๆก็แค่เอารวมมาลบหญิงใช่ไหมคะ อ่ะ ค่อยๆนะ 35 ลบ 14 เหลือ 1 เหลือ 2 เติมได้เลย 21 เห็นไหมคะ ต่อไป ในบรรทัดศิลปะไม่ต้องเติมอะไรใช่ไหมคะ บรรทัดภาษาอังกฤษเด็กๆคะ มีตัวเลขตัวเดียวไม่สามารถหาความสัมพันธ์ได้ใช่ไหมคะ เว้นไว้ก่อน เราลองไปดูข้ออื่นก่อนนะ ปิงปอง มีรวม มีชาย ก็รู้หญิงใช่ไหมคะ โดยการเอารวมตั้ง ลบกับผู้ชาย ก็จะเหลือ 14 ใช่ไหมคะ 14 นะคะ ต่อไป รวมทั้งหมดกับรวมชาย แต่ไม่รู้รวมหญิง ก็เอารวมทั้งหมดตั้ง ลบกับผู้ชายใช่ไหมคะ มา 189 ลบ 106 นะคะ เหลือ 3 เหลือ 8 ค่ะ อันนี้เป็น 0 ก็ตอบ 83 ใช่ไหมคะ เด็กๆก็เติมมาเลย 83 เด็กๆคะ ทีนี้เด็กๆงงแล้วบอกว่า เอ๊ะ ครูคะ ภาษาอังกฤษอะค่ะ มันมี2ช่องเราจะหาความสัมพันธ์ได้ยังไงคะ เมื่อเราหาความสัมพันธ์แนวนอนไม่ได้ ก็ไปดูแนวตั้งนะคะ อ่ะ ดูทีละช่องนะคะ มาดูที่ชายก่อนลูก ผู้ชายเนี่ยมีดนตรี มีศิลปะ มีปิงปอง เราก็ดูทีลูก เรามีรวมใช่ไหมคะ ดูนะ เดี๋ยวก่อนนะ กูใส่ทำแถบให้ อันนี้คือ 4 ช่องนี้รวมกันได้ 106 ใช่ไหมคะ เด็กๆก็ต้องนำดนตรีศิลปะปิงปองมาบวกกันก่อนนะ นำมาบวกกันก่อน มาช่วยกันได้เท่าไหร่คะ ตั้งตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ 25 เนาะ บวกกันเป็น 8 แล้วก็ 7 เนาะ 78 พอได้ 78 แล้วเด็กๆก็เอา 106 ตั้ง ลบ 78 16 เนาะ อันนี้เป็น 9 นะคะ อันนี้เป็น 0 เนาะ โอเค 8 2อ่ะอันนี้คือ28ได้แล้วค่ะเด็กๆเห็นไหมคะเด็กๆดูความสัมพันธ์นะเด็กๆเอามาบวกกันก่อนแล้วเอารวมตั้งลบก็จะได้คำตอบที่เหลือนะคะอ่ะลองมาเดาดูข้อนี้สิลูก ข้อนี้เหมือนกันค่ะวิชาอังกฤษไงคะมีรวมดนตรีรวมศิลปะรวมปิงปอง แล้วก็รวมทั้งหมดเด็กๆก็เอา2ตัว3ตัวนี้มาบวกกันก่อนใช่ไหมลูกแล้วเอานี้ตั้งลบนะคะ มา35บวก64บวก39ก่อน18ทด1 13ค่ะ เราได้138แล้วเอา189ลบ138นะคะ1 5 5ตอบ51ค่ะ เห็นไหมคะ วิธีการคิดลูกถ้าแนวนอนคิดไม่ได้ก็คิดแนวตั้งนะคิดดีๆนะลูกนะเพื่อเช็คอีกรอบนึงเด็กๆสามารถนำ4ตัวนี้บวกกันก็จะได้คำตอบเท่ากับช่องรวมนะคะ4ตัวนี้บวกกันก็จะได้คำตอบเท่ากับช่องรวมนะลูกนะ อ่ะพอเราได้คำตอบแบบนี้ เสร็จแล้วเด็กๆก็ตอบคำถามได้ตามปกติด้านล่างใต้ตารางใช่ไหมคะเขาจะมีคำถามให้เนาะ สำหรับวันนี้เนี่ยเด็กๆจะต้องทำแบบฝึกหัด2หน้านะคะ หน้า92และ93นะคะเหมือนกันเลยเด็กๆคะอย่างเช่นวันจันทร์เนี้ยมันมี2ช่องเราไม่สามารถดูได้เราก็ไปดูวันอื่นก่อนวันอังคารมีครบละ วันพุธเด็กๆก็แค่เอารวมลบชายใช่ไหมคะก็จะได้หญิง พฤหัสเราก็เอารวมลบหญิงก็จะได้ชายพอได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็เอามาบวกกันแล้วก็ได้คำตอบเป็นช่องรวม ตรงนี้พอได้คำตอบตรงนี้แล้วเด็กๆคะพอจำได้ไหมถ้าเราได้คำตอบตรงนี้ครบ เราก็แค่นำตัวนี้มาตั้งแล้วก็เอา4ตัวนี้บวกกันใช่ไหมลูก ค่อยๆคิดนะลูกนะ พอเติมท่องในตารางเสร็จก็ตอบคำถามด้านล่าง นะคะมีเท่านี้ค่ะ ตั้งสติค่อยๆดูความสัมพันธ์ของมันนะคะแล้วจะได้คำตอบที่ถูกต้อง สำหรับวันนี้มีเท่านี้นะคะตั้งใจทำให้เรียบร้อยใกล้สอบแล้วนะคะอย่าลืมทบทวนเนื้อหาเก่าๆที่ผ่านมานะคะสวัสดีค่ะ